老沟为乜的老沟呢？
อืม
人后呢去长山，拍两出物壳的，老沟就出物甲我个囝了，大家个只个读伫国，只个读伫国吼，拢总计都读书给人，伊在咧有变叫啊，我得人着较苦较苦咧要，阁伊着欠欠啊，伊着去考呢，考会得阁去读呢，考袂得阁爱才ไปเป็นจักกรรม伊บอกว่าเออสอนดีนี่ ว่าแต่อ่ะลูกเยอะก็มันเข้มงวดสอนดีๆให้เตียงสูงๆมันจะทำงานเบาหน่อย อีแต่เออจะไก่ก็หน้าตาดีดี อันนี้นั่งบ่อยซุยปล่อยเราสิมานั่งไปงานสอบอะไรเราจะไล่ต่อท้องของไล่
อืม
อีแกไอ้ที่อันนี้ก็เจ็กอีเหลาเพื่อ เตี้ยวเขือไง
อืม
ก็ตัวเฮียกับอ้วกับเกี้ยง
อืม
เขือนั่นแหละไม่จะเสียปล่อยเลย ปล่อยเราซึ่งไอ้แกนั่ง
อืม
ไอ้เกี้ยง ตอนหลังหล่อหลังเนี่ยโอ้สมัยจังซี่เสียงแก่สีไง
อืม
นั่งอูซีอูจูม是无无死无主。伊种也是得有人去长山，去长山，就是人人去嘛会天。
อืม อืม
伊毋先出行阵，一个人10外人来，哦好，家事好势，
ก็ อืม
รับรอง
ก็แอนนี้ไงก็แอนนี้
就是啊，
ก็เดี๋ยว
佢入来学团会แข็งแรงเดี๋ยวจะไปให้เนี่ยปลาต่อที่เต้ง รู้แล้วดีใจวะ พวกแกเกียซุง อะไรไปเจ้าแล้วก็ อะไรเฮียลี่อะไร อะไรเขาน้อง แกสีไม่ว่าชุงห้องแปะนะ อีบ่เหลงไรนะไม่ได้กไอ้ตาหรอก ไปนอกก็โปโจ ตาลัก ใจที่อูเปลี่ยนอะไร ตังซัวเล่า
อืม ติดเดียงตานะ
ชุงห้องแปะไงตัวสำลงทุกเม็ดอีตัวทำ โรงงานทำอะไรใช่ไหมคะ เออเราทำปังเอ ปังอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้ นั่งเราถามอีกเหมือนพวกโทรศัพท์นี้ลูกสาวอีก
อืม
นั่งไปงานศพ ลูกสาวอยู่กับปากพ่อ
อืม
แต่เมื่อมัน ปักจะบุกถึงสวนไง
อืม
我咩有国伊个无插，
อืม
มันก็ให้ไปไหน
อืม
มันเป็น
ทำไมอ๋ออีปักตาเหรอ
อ่ะ
อีปักตาวะ
ชงลงแปะ
อืม
เดี๋ยวแปะบ่ต่อคือกูแล้ว
อืมอ๋อ
ไม่คือตึงซัวอีเต็มเขือไง
อืม
อีเต็มเขืออีมาอูจี้เต็มเชียงจากนี้คือเด็กกุยจ่วยตึงซัวมาบ่ต่อตึงซัวไง
อืม อืม
โอเกีย
อืม
ได้เต็มเขือแล้วอีชูปี แถวชูปีมันรู้จักไงปางไง
อืม
ถามมันดิมเส้งเป็นยังไง เดี๋ยวไกคือเก่าอูตีแกตีไหลบ่อีตารู้สึกอูกูนะแทอีตาเกียจ่อยสิ อีตาเกียจ่อยจังไร就会冲劲นะ
อืม
น้ำ都有囝就好过，无囝就无变冲劲。
อืม
听伊个囝做死，了就做生理囝，就通了老只，袂是伫有病来暹罗来长山啦。
อืม
人搭伊来搭，个咩讲头年去，啥物点老ให้ฟัง
อืม
无有啥搭伊去，伊无变来呐，免搭，伊无变来咯，就搭落袂伫遐报，
อืม
有病一个几万银来长山无咯，
อืม
咁要长山有硬的，
อืม
了就去，那人啥物点人老ให้ฟังเล่าให้ฟัง
อืม
有去嘛，弄尔爸用有呢，从旧啊人落去，落到乜咩个点นอนด้วยกันอยู่ด้วยกันกับ老这个老这个兄，伊咩伊也是去，有头年头年二年去咩，清心死，都搞做福เพื่อนเพื่อนคุยกันไม่ใกล้
อืม แล้วถ้านั่งคือหลังอูหนังต่อเหรอ อูหนัง
บ่แล้วบ่แล้วแต่ช่วงนี้ชอบลูกหลัง
อ่าลูกหลานก็มึง
ลูกหลังยังอู ที่ชอบเหลาไก่บ่แล้ว
อ่าแล้ว
แกยิมแปะที่ชอบหลงบ่แล้ว
อ่าแล้วอย่างงี้อีปักนั่งเหรอ
โอ้ย คือกาใช้ก็ยัง ยัง ที่ชอบไม่ยังโอ้ยตาไงโอ้ยตาหรือว่าโอ้วังลิงเสมเราจะไก่เกี้ยอีแต่เกี้ยนาง
อืม
เกี้ยนป้าจะเราเจ็ก
อืม
เกี้ยนี่เดี๋ยวจะเกี้ยเจ็กด้วย
อืม
อาใช้ตัว做财政，ตัวนี้ตัว公厅做财政，
อืม อืม
ก็เวลาส่งเงินไปก็ให้อาใช้กับ โทรมาเราเจ้าซิม
อืม
อีคิงเกียฮะอิคิงเกียฮะ
อืม
工作บ่หอ หาแก平安คิงเกียนะถึงโอ้นี่เกียจีได้เนาะจึงนี่เกียหนอใช้เงินคือ
เราใช้
ตึงสัวจีไง
ซึ่งตัวอ๋อ
วันนี้นี่เกีย
แล้วตะถึงเจ็บ
ตาเราจะคือ
อ๋อ
เกาเวใจไล่ตาคือปัจจัย
อืม
ก็ไอ้แม่เนี่ย 爸打打两菜，一年两菜就拜祖呢，
อืม
了个当人你爸老了啊，
อืม
伊就敲点来问，แต่เรา就心了，老就直到无多了，哎咩伊伊伊搭搭一年寄两菜来拜祖，不得头有多啦，甲老一伊，伊点有来我点搭伊去，免惊。
อืม
一年两菜两菜点搭，
อืม
了点搭，
อืม
这9月节来伊就搭，แต่ใกล้ๆ9月节我个随敲点共伊搭呢，
อืม
但老一出在管，了来闪落了才海。
อืม
你那个工作拢使到对呢？
อืม
哎，你还没有去过啊？
โอ้
啊，那个讲听呢？
ไอ้ กงเทีย บอกว่าคือแค่จิกจ่วย
คือ
ตอนที่อากงอาปาเหลาคือเหลือ
就是咁样，就是讲
อ๋อ อ๋อ
讲听，咁样就是讲听。
ก็ไอ้นั่นไงที่ว่า อะไรเจ็กเกียเจกคือซาตุยไงว่าก็
เออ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 
โอ้เจ็กตุยมันโง่โลอ่ะ
เออ
ก็ว่าเป็นคนเคี้ยเจ็กไอซาตุยเอง
อืมเราจะอีตาตึงซัวก็ อีตาก็มีส่งก็มี
อัว
อีตา เขียนของส่งส่งเข้าไปก็ได้
อืมอืม
อีตาเมียงกากิจกไปแล้วหนักเปล่า
อืมอืมไม่ก็กลัวว่าเดี๋ยวอ๋อคือช่วยไง
ๆอืม
ถ้าอูมันก็นั่นก็ได้โหยจีแล้วโหยคือส่ง
ส่ง กุยหลังสู่อย่าถึงซัวบ่โจที่เอียตัวกินไง
อืม ไม่ถ้าบอกก็นี่ก็ได้เสมล้ออูก็บ่อยคือก็ได้บ่เจ้านี้หรอก
อืม บ่คือเด็กบ่ เราไอ 老师是等囝
อืม
佮讲听三体
อืมสามทีก็แปล
三体
อ่าสามทีก็ซาตุย
เออ
ใช่ไหม
อืม
อืมก็ปักเดี๋ยวตังลือ
นั่งไปไป ไปเจ็กข้อไปเจ็กมือ เจ็กมันก็กุยนางเลยบ่
อืม
เจ็กก็หอนางอ่ะ
อืม
นางบ่นางจนนี่ไปเราเอียเด็กไปเจ็ก
อืม
เจ็กก็กุยนาง
อืม
กุยนาง就是หอนาง
อืม
หอนางมาช่วยเราอย่างเงี้ย
อืม
就是要เจ็ก
อืม จะตังลือห่อกันนะ ก็คือแอนนี้ก็ได้
อันนี้ดู
กิมนี้มันน่าจะไม่ไหวมั้ง
เก็บฉกไม่ได้
อืม
แต่ตีไว้ซีขัดเลี้ยง
อืมทานเลี้ยง
อูคืนนะชิปป่วยเวเสียงห่อ อีโหบ่อยเลาะไง
อืม
เรียกบ่อยขัดจั่ว
อืม
平时5、6月无去热死，
อืม
热个闪落个爽工ไม่ไหว
อืม
ที่是热。
อืม ตึงนะไอ้อ่างหมอใช่ไหมชิกบอยไว้เนี่ย
ตึงนั่ง 7、8月
แล้ว
7月半过先好。
แล้วอ่างหมอติดไว้
8月8月过。
ปอยไว้ก็นี่ทำต่อใช่ไหมเป็นสีทำต่อ ปอยไว้เกาไว้
8月红毛
ปอยไว้เกาไว้
红毛到了9月，拢叫遐做这事。
อืม
个下拜嘛拢叫口号遐做
อืม
下拜样遐去去。
ไม่แต่ว่าไอ้ถ้าไอ้อีกห่อแอร์ไว้มันมอขืนนะ
ตัวนี้
มันไอ้นั่นอ่ะ ตึงซัวเขาเรียกว่าอะไรวันชาติอ่ะอีเหียจะไปแล้วนังจ่อย บางที่นอกไอ้ไปด้วยนังจ่อยนี่หรือมอโอ้โห
ยากี8月半。
ไอ้อีกห่อไอ้จับหวยอ่ะอังมอจับหวยอ่ะ
อ๋อ
อีกห่อเนี่ย
อ๋อ
อีเหียอีเหียนอกไอ้ไปนะ
ตึงซัวเหียจอย
เออ
8月半ยังเหียจะไปไปเลย
ไม่เหียแล้วนังเกาตูเลยบ่อเลงคีเชียมีไกลนะบ่อเลงขี้นะ
นั่งไปกับทัวร์
ไปกับทัวร์หรือก็โอ้โห ว้า
คน
คนมันเยอะ
ไปคนเยอะๆ
เออ
ดีกว่าคนน้อยๆ
ไม่ใช่มันจะ
ก็อันตราย
ไม่ใช่นะอีหยุดกันหมดเลยนะแล้วมันโอ้โหคนแห่จับวัวนังไอ้จับวัวนังนะ
อ๋ออ๋อ
หรือมึงปักถ้อยไอ้ที่คีหวยเชียร์ใช่ไหม
อ๋อ
เออเสียแจคีหวยเชียร์ไม่ไกลอ่ะ
นั่งจะไปก็จะไป
อย่างนี้ต้องเกาหวยประมาณเกาหวยเกาหวยไอ้พวกจับงูหอจับชิกหอเนี่ย
น้อง
ซอยคือ
เจอ
ซอยคือ เจ็บจุ้ยไหม